สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ ผมในฐานะทนายความของน้องนะครับ ก็ต้อง ขอโทษนะครับว่าเกี่ยวสังคมที่เกิดเหตุขึ้น เกี่ยวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้ตายนะครับ ก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็เป็นเหตุการณ์ที่ ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ ต้องว่าไปตามกระบวนการของกฎหมายนะครับ
แล้ว ตอนนี้จากการพูดคุยกับลูกความของเราอะค่ะได้รู้รายละเอียดทั้งหมด
ครับ ก็การสอบสวนยังไม่เสร็จ แต่ว่าก็ ทราบพฤติการแห่งคดีพอสมควรก็คือว่า มันก็ในส่วนนี้นะครับ ก็คือน้องยอมรับว่าเป็นคนลงมือนะครับ ที่ทำร้ายผู้ตายจนถึงแก่ความตายเนี่ยนะครับ แต่ว่าในเรื่องของ มูลเหตุแล้วก็เรื่องของ พฤติกรรมในห้องนะครับ ก็ ก็มันเป็นรายละเอียดในสำนวนนะครับ อันนี้ผมขออนุญาต นิดหนึ่งนะครับ
เรื่องการไปตามที่ต่างๆเองในหลายๆจุดนะครับนี้ที่บอกว่าเป็นการประวิงเวลาเนี่ยอันนี้มันมีผิด ในข้อหาส่วนไหนเพิ่มเติมบ้างไหมครับ
เอ่อส่วนนี้คือ พอผู้ต้องหาเขากระทำความผิดแล้วนะครับ ก็เขาก็เป็น เหมือนกับโดยลักษณะก็คือ เอ่อไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงนะครับ เรื่องนี้ผมเรียนว่า เขาเอ่อเรียนว่าเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจาก ความที่ เด็กคนรุ่นใหม่นะครับ ก็อยากประกอบธุรกิจด้วยตัวเอง ไม่อยากเป็นลูกจ้าง ทีนี้พอมาประกอบทำธุรกิจมันก็มีปัญหาบ้าง ทีนี้ด้วยความที่วุฒิภาวะเขายังไม่พอประสบการณ์ชีวิตยังไม่พอยังเปราะอยู่ เพราะฉะนั้น เมื่อเกิดปัญหาก็แก้ปัญหาด้วยตัวเอง ไม่ได้ปรึกษาครอบครัว ไม่ได้ปรึกษาทนายความ เมื่อแก้ปัญหาไปด้วยตัวเองก็ยิ่งแก้มันก็ยิ่งยุ่งก็สร้างปัญหาเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ เป็นที่มาของเกิดความรุนแรง เมื่อเกิดเหตุแล้วแทนที่จะปรึกษาครอบครัวหรือปรึกษาใคร ก็คิดด้วยตัวเองไม่บอกใคร ก็คิดอะไรได้ก็ทำไป อันนี้ก็ อาจจะเป็นบทเรียนให้กับสังคมกับน้องๆรุ่นคนรุ่นใหม่ที่จะทำธุรกิจก็ต้อง เอ่อคิดในเรื่องของประสบการณ์ แล้วก็เรื่องวุฒิภาวะ นะครับ ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ ตอนนี้ทางครอบครัวน้องจะมีการยื่นขอประกันตัวบ้างไหม
เรื่องประกันตัวคิดว่ายังไม่ได้ยื่นนะครับ ก็ให้ไปในชั้นสอบสวน เพราะว่าก็เรียนตรงๆว่า ผมก็ให้ความเห็นไป เนื่องจากคดีนี้มันเป็นคดีที่เป็นข่าว นะครับ พนักงานสอบสวนก็ทำตามหน้าที่ก็ต้องคัดค้านการประกันตัวนะครับ การแม้การประกันตัวจะเป็น ดุลพินิจของศาลก็จริง แต่ว่าผมคิดว่า การยื่นประกันอาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์กับน้อง การที่น้องได้เข้าไปในเรือนจำก่อนในระหว่างสอบสวน อาจจะไม่ต้องเจอผลกระทบอะไรมาก ให้เขาได้สงบกับสติอารมณ์ทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่า
แล้วเรื่องที่เขารับสารภาพอะค่ะรับสารภาพด้วยตัวเองหรือมีการปรึกษาทนายจริงไหมคะ
เอ่อคือน้องก็เรียนว่าสิ่งที่น้องให้การกับ พนักงานสอบสวน แล้วก็ให้การในชุดจับกุมให้การเหมือนกัน เขายอมรับว่าเขา เป็นคนกระทำนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มูลเหตุในการกระทำหรือก็พฤติกรรมเนี่ยก็คือ มันมันมีรายละเอียดอยู่ ซึ่งเขาก็ให้การไปชั้นจับกุมก็ชั้นสอบสวนให้การเหมือนเดิมนะครับ